กระเป๋าถามเนี่ยลำบากบ่ครอบครัวนี่
ลำบาก
ลำบากหลายบ่กินข้าวน่ะกินข้าวอิ่มอยู่บ่
โดย บ่
บ่อิ่ม โอ้เอาข้าวมาแต่ทางไหน
เอาเขามา บ่บางเทื่อก็ไปขอเอานำเขา
บางเทื่อไปขอไปเอาของเขาบ่
บางเทื่อ บางเทื่อก็ขุดจิหล่อหาขาย
คุดจิ โอ้คือจิเราหาขาย น้องดาไปได้ฮะไปหาขายอาคุดน้ำเพิ่นอยู่บ่
บ่อยู่เรือน
โอ้ อยู่เฮือนบ่
โดย
เป็นจังได๋สงสารแม่ตู้อยู่บ่
สงสาร
โอ้ยังให้แม่ตู้สบายอยู่บ่
เด้ออยากให้สบาย
ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนการยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าพี่น้องเอ้ยกามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่าวจิตน่ะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอยู่ที่บ้านดงกึมกาพอดีว่าพาพ่อแม่พี่น้องมาหาครอบครัวของแม่เตเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะกาตั้งแต่โลนนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องที่ว่าบ่าวจิตเนาะบ่ได้เข้ามาหาครอบครัวของเพิ่นตั้งแต่ไล่อ่า สองสามเดือนสี่เดือนนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเข้ามาสุดนั่นเนาะก็ทั้งครอบครัวของเพิ่นก็ถือว่าอ่าลำบากพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำแน่พี่น้องเอ้ยเรื่องแนวอยู่แนวกินเนาะอ่ามาเบิ่งเฮือนซันลั่นแป้นของเพิ่นก็ถือว่าหนักหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยก็พอดีว่ามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่าวจิตมามื้อนี้ก็แปลกหูแปลกตาอีกพี่น้องเอ้ยเฮือนซันลั่นแป้นของเพิ่นก็หลาย หลายหลังเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นเฮือนของผู้ใดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวจิตก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปติดตามชมเบิ่งว่าเฮือนอ่าหลังนี้หลังนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอ่าแม่นผู้ใดนอนพี่น้องคือเฮ็ดอ่าหลายอันแท้เนาะแต่ก็บ่ได้หลังใหญ่เลยพี่น้องเออโดยโอ้ยโดยสบายดีเด้อแม่เด้อโดยโดยโดยเป็นจังไดอยู่กันจักคนนี่โดยโดยอ้าวเจ้าสบายดีสบายดี
หลายคนแหละ
แม่นผู้ใดบัดนี้ฮะคือบ่เคยเห็นบัดนี้ <laughs> โดยโดยโดยอ๋อเห็นยังกันน่ะ คือไผหนึ่งเข่าบ่ โอ้ฮะให้เพิ่นอันน่ะหนึ่งเข่าก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็แม่นผู้ใดบัดนี้ฮะ มาหาเด็กบ่นี่โดยโดยสบายดีน้องหล่ะสบายดี เป็นจังไดคือพากันนั่งอยู่แบบนี้ฮะ กินข้าวกินน้ำเบิดแล้วบ่
กินแล้วประเทศนะ
อื มโดยโดยโดยอยู่กันจักคนไหมนี่
ห้าหกเจ็ดคนแล้วอยู่นี่
โอ้
แปดบ่
แปดคน คือครอบครัวนี่อ่าอยู่น้ำนี่จักคนไหม
อยู่เบิดรวมเบิดน่ะสิบคนมันนี่เป็น
สิบคนอยู่นี่บ่
เป็นแม่น แต่ว่าบ่อยู่นี่เบิดแล้วแบ่งกันอยู่น้ำกระปอกกระแปกน้ำมันนั่นแหละ
แล้วไปเฮ็ดเวียก
อ๋อคืออันนั้นอยู่นี่อยู่อยู่นี่มีจักคนนอนอยู่นี่
แบ่งกันนอน นอนอยู่นี่ก็ หกคน
หกคน
แม่น
นอนอยู่นี่หกคนเนาะพ่อพี่น้อง อยู่สิแหละเนาะ อ๋อโดยโดยฮะก็มีไผน่ะอันนั้นก็ลูกชายบ่ โอ้นั่งอยู่หั่นแท้เนี่ยเนาะโดยสบายดีเด้อเนาะสบายดีแต่ไกลเลยแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
เฮ็ดอิหยังอยู่เนาะน่ะ อืม โดยอันนี้ก็ เฮ็ดเองบ่แม่เฮือนนี่
แม่นซุ่มลูกซุ่มเต่าแล้วพากันเฮ็ดเองแห้ละ
โอ
หมางมาแต่พุนตัวพุนมันล่มแล้วก็มาย่อปุกอยู่นี่มานี่พอได้อยู่
โดย ฝน ฝนตกบ่หัวบ่แม่
หัวแหละ
บ่ ใบอ้อยบ่แม่ใบเอาใบอ้อยบ่
แม่นเอาใบอ้อยมาเฮ็ด
ใบอ้อยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหลังคาเนาะหลังคาเฮือน กะหัวอยู่เนาะ
หัวและฝนตกก็บ่มีบ่อนอยู่แล้วหัวเบิด
โดย ก็คือแม่แม่แต่เนาะ โอ
แม่น้
เพิ่นนั่นจะเป็นให้ลูกสาวบ่
แม่นลูกสาวแม่
โอ้เบิ่ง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 เพิ่นก็กำลังขออนุญาตขึ้นเทิงเฮือนนำให้เด้อบัดนี้เด้อบ่เป็นหยังนะวะเนาะ โอ
จำแต่ตกกองหั้นแห้ละ
บ่ตกหรอกบ่ตกหรอกเป็นจังไดนี่ฮะชื่อว่าจังไดนี่
นางน้อย
นางน้อย
โดย
อายุจักปีแล้วนี่
สิบหกปี
สิบหกปีโอ้ตะกี้อยู่ไสตะกี้นะ บ่
เพิ่น
คือมาบ่เห็นจ้ะตะกี้
เพิ่น เพิ่นทำงานอยู่สวรรค์เด้ตอนช่วงก่อนโควิด
ไปทำงานอยู่สวรรค์บ่
โดย
นั่นเอง
โอ้ไป เฮ็ดงานหยังอยู่พุ่นน่ะ
อันเลือกย่าง
เลือกยาง โอ้ยางแบบไรยางแบบไร
ย่างแบบ กบรถใหญ่รถจักรนี่แหละ
โอ้
เพิ่นเฮ็ดอยู่อันหลักสิบเอ็ดนี่
บ่เดือนเท่าไหร่นั่นน่ะ
ล้านไป
เดือนล้านปลายมาโดนได้นี่
มาแต่โดนแล้วเด้
น่าจะโดนแล้ว
โอ
เพิ่น้
ถือเงินติดตัวมาเท่าไหร่บัดนี้
เพิ่นมาแต่โดนแล้ว
อืมโดยโดยได้อยู่บ่
เพิ่นฝากมาให้แม่ เดี๋ยวละห้าแสนแล้วก็ซื้ออันโทรศัพท์ใส่เพิ่นแน่เพิ่นได้เพิ่นไปเฮ็ด้
อืม โอ
สองเดือนหนึ่งเด้
โดยโดยโดยเฮ้ยเฮ็ดจังไดเฮ้ยเขา เขาอยู่ไสเอ้าจัดการจัดการเด้เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวว่าจิสินั่นเด้น้องพ่อพี่น้องอ่ะเฮ็ดเด้อเด้อ
เออนี่
อืมโดยโดย ก็เป็นจังไดน่ะฮะน้องอ่ามีครอบมีครัวเบิดแล้วบ่
ยังบ่มียัง
ยังบ่ทันมีบ่อ๋อยัง
บ่มีเพิ่น
บ่มี
สิบหกปีอยู่เนาะ
บ่มี บ่ทันมีแล้วเพิ่นน่ะ
โอ้โดยโดยอ่ะเดี๋ยวมาได้มานั่งอยู่นะแม่เด้อน้องน่ะเด้อ โดยโดยโดยอ่ะพยายาม <laughs> ให้เพิ่นนานๆหนึ่งเข่าก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าตัวเป็นจังไดแม่ อ่าอยู่ซุมื้อนี่ จากมื้อนั้นมามาฮอดมื้อนี้ลูกก็บ่ได้มาแต่โดนแล้วเนาะ
แต่ฝุ่นมากับแม่ก็ไป รับจ้างลกกาดำหน้าเขาเจ้าแหล้วแต่ฝุ่นมาพี่ก็ได้
อื ม
อยู่ไปหากินวันๆไปนี่แหละแม่ก็ดี
โดยโดยโดยเดี๋ยวนี้ยัง
แม่น
ลำให้ลำหน้าอยู่
เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นยาเลยเด้มันช่วงนี้ก็พ้นยาตกแล้วเพิ่นบ่มีน้ำบัดนี้ผู้แล้วก็มีผู้บ่ทันแล้วก็มีนะ
โอ้ โดยโดย
บ่ทันแล้วหั้นหลายๆ
โดย ก็กำลังหนึ่งเข่าเนาะพ่อพี่น้อง
เพิ่น
ไปคือกันบ่ผู้นี้ก็บ่
ไปเบิด ผู้ชายมื้อนี้ก็ไปเบิด
อืม โอ
คันมีคนมาจ้างนะไปเบิด
้ โดยเนาะพ่อพี่น้อง
คน อยู่แต่ผู้น้อย
กะกำลังเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งก่อนเฮ็ดได้ได้นี่ให้หนึ่งเข่า โอ้เพิ่นน้องก็นอนอยู่นี่บ่ บ่นอนอยู่นี่บ่
โดย
อืมนอนเฮือนหลังนี้เนาะเป็นจังได๋บ่สบายบ่คือติดอันน่ะหน้าผาก
แม่นบ่สบาย
กินขนมลายไปจักบ่
ไปลกกาไปซื้อนี่เด้
กินขนมลายไปจัก อืม
ไปลกกาไปซื้อนี่ก็แดดแห้งเจ็บหัว
โดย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 อ้าวจังไดกะ คือว่าเลยเนาะพ่อพี่น้องก็ไปโลกาคือกันดิมื้อนี้ไปบ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้ไป
อืม
บ่สบายแล้วก็พักผ่อนอยู่เฮือนเพิ่น
โดยโดย
แม่ก็อยู่คือกันอยู่แล้วก็อยู่เสียหญ้านะนี่แหละสิเสียหญ้าปลูกมะพริกมะเขือ
โดย ก็เป็นจังได๋แม่เบิดงบเท่าใดเฮ็ดเฮือนหลังนี่
อันนี้
โดย
อันเสียแต่อัน ซื้อเล็กตะปูหั้นแหละหญ้าค่ะบ่ได้ซื้ออันนี้นะ
บ่ โอ
ใบ้อ้อยนี่บ่ได้ซื้อแบบว่าเราไปตัดอ้อยแล้วเราก็เก็บมา ยามเพิ่นตัดอ้อยนะ
หลังคาของเพิ่นน่ะจะเป็นใบอ้อยเนาะพ่อพี่น้องอยู่ทางข้างเฮือนไผ่ของเพิ่นก็จะมีเฟืองแน่เนาะ
แม่นเพื่องแล้วก็ พะยาง เอากระสอบขึ้นไปอัดมันห่อนเด้พะยางอยู่ถึงมัน
เฟืองพะยัง โอ้
มันขาดไปเด้
เป็นจะได้หัวอยู่บ่ทางนั้นหัวอยู่บ่
มันโดน หัวคือกันมันบ่แห้งดังไฟได้อยู่
อืม คือหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินบ่โอ
แม่น้ หาเงินมาได้ก็ซื้อข้าวบ่พอสิได้ซื้ออันหยังมาเฮ็ดนะ
โอ้
แต่ละปีก็มีแต่แนวนี้แหละหาเงินซื้อข้าว
โดยโดย
คันลูกไปทำงานก็ฝากมาให้แม่ซื้อข้าว เงินเดือนมันก็บ่หลายเนาะเฮ็ดในลาวเฮานี่นะ เรืออยู่เรือกินเรือบ่สี่ห้าแสนนะ
แม่นแม่นแม่นในนั่นเลยเนาะ
เอาไปซื้อของกินซื้อหยังไปทำงานก็ได้
โดยโดย อ่ะตอนนี้ก็เพิ่นก็กำลังสินึ่งข้าวเนาะพ่อพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวบ่ติสิ พาพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งเนาะเป็นจังไดนี่ เบิ่งดูนึ่งข้าวให้เบิ่งดู บ่เคยนึ่งอยู่บ่ นึ่งเรื่อยอยู่บ่
เคยหนึ่งอยู่
อืม โดยก็คือสิ่งนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง ก็คือข้าวที่มามานี่คือข้าวซื้อบ่น้องหล่ะ
แม่น
ข้าวซื้อเอาบ่
เขาซื้อ
เขาซื้อ
โอ
โดย
ซื้อเพิ่นเบิดแหละ
้เป็นจังไดเดี๋ยวนี้ยังนั่นอยู่บ่ ข้าวเดี๋ยวนี้ยังพอได้อยู่ได้กินอยู่บ่
ยังอยู่ก็บ่หลาย
ยังอยู่บ่หลาย
บ่ไป
อืม
ซื้อก็ห้า
จัก
บ่
บ่รู้
โลสิบโลนะ
ไปสิไปจูดก่อน
โดยโดยโดย
ได้มาก็ได้
มาเวียนว่าเลย
อืม
บ่พา
โดย คือ อ่ามามาจากแบนนี่นะ จากคนเบิดสิบคนเนาะเบิดสิบคนกินเนาะ แม่นบ่
ฮอดเพิ่นไปสวรรค์เลยเด้
จะไปสวรรค์แล้ว
ไปสวรรค์เลยสองสาม
จะ ยังเจ็ดคนบ่
แม่น
โอ้เจ็ดคืออันนี้คือเจ็ดคนบ่กินนี่
แม่นเขาเย็นก็ย่างอยู่เด้เขาเย็นก็ย่างอยู่น้อยหนึ่ง
เบิดบ่ โอ้ คือกินแต่แรกนี่เบิดบ่เนาะ
ตอนแรกนี่มันบ่กินบ่หลายเด้กินคาบเดียว้นี่ก็นอนเด้
โอ โดยโดยโดยอ่ะซะเนาะเอาเป็นหนึ่งเนาะ
ตอนเช้าอะเต็มอันนั้นแหละ เต็มม้วยแล้วตอนเช้า
ตอนเช้านี่เต็มเลยบ่ปอกินหลายเนาะพ่อพี่น้อง
แม่เต็มเลย
สุดยอดเนาะเอ้าของเด็กน้อยหลายเนาะพ่อพี่น้องแต่แม่นเบิดนะกระบอกกระแปกนี่แม่นคนในครอบครัวลูกหลานเบิดคู่คนนี่เนาะ
อย่าดื้อดีกว่าคุณเจ้า แม่นเบิด แม่นเบิดล้านสองหันลูกใส่หลาส่งแดงๆนะ
ปอ
น้องลาผู้นี้เลย
เนาะโดยยอมรับว่าหลายคนพอสมควรพี่น้องเอ้ยลูกก้าลูกบุ้งกันไปคือกันบ่
บ่ได้ให้ไป
บ่ได้ไปบ่
เออเพื่อน
เผาเฮือนเผาซานเนาะ
แม่ ข้าวแบะและมากินมะเขือมังยังเลย
อ่า รอ เพื่อนของเพิ่นเนาะเพิ่นอันนี้คือจะเป็นบ่อนใดบ่อนไผนอนซั่นนี่
เด้ผู้หน่อยช่องคนนะ
อ๋อเด็กน้อยบ่นอนอยู่นี่
แม่นผู้หน่อยช่องคนช่องคนน่ะนอน
โอ
แล้วก็บอนแม่กับอันนางนางนี่
้ แม่นอนอยู่พุ่นแม่นะเป็นจังได๋แม่แบบบ่จิกันบ่
แม่น โย่มากะจีให้แล้วค่ะว่า
บ่เว้าเด้เนาะ
ไปนอนทางนั้นเลยดิผู้หนึ่งอยู่ผุนก็นอนคือกันได้
อ๋ออยู่ทางนั้นก็จะคนนอนอยู่พุ่น
นอน ผู้เดียว
ผู้เดียวบ่
ผู้เดียวเพิ่นแหละ
อ๋อ
เพิ่นผู้อยู่ในนอนผู้เดียวเพิ่น อยู่ในกระโชงชามอยู่ตัวนั้นก็ได้ แบ่งกันนอนมันบ่เบิดกันแล้วนี่มันหอมนี่
เป็นจังได๋แม่ครอบครัวเดี๋ยวนี้คิดแม่คิดว่าครอบครัวเจ้าของเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
โอ้ยคิดจะเป็นอะไรเลยแม่ก็บ่จักนายสิเว้าเนาะ
โดยโดย
ครอบครัวนี่มันก็ยุ่งยากหลาย ยุ่งยากนำว่าลูกสิไปทำงานมาเฮ็ดเฮือนก็บ่มีเงินไปน่ะ
ไปทำงานอยู่ไทยเห็นบ่
ไปทำงานน้ำลาวเฮานี่ก็บ่มีเงินจ้างรถเพิ่นไป
โอ
ลูกอยากไปมีหมู่มาชวนก็บ่ได้ไป
้
แบบว่าบ่มีเงินจ้างรถไปน้ำหมู่นะ
โอ้
แล้วก็อยู่หากินไปวันๆไปนั่นนี่แหละ เขาก็อยากไปเต็มที่เลยลูกมันก็ใหญ่หมดเลยเด้เขาก็อยากไป แต่เมื่อก่อนก็เจ้าก็ไปอยู่ ก็พ่อได้กินพ่อได้พักให้แม่ไปย่ามอยู่สวรรค์จุมผู้ชายก็ได้
โดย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 
ย่ามก็เลือซื้อเขาวกินเด้
โดยโดยโดย
ก็ให้แม่บัดนี้
โดยโดย โดยก็คือคิดเป็นจังได๋แม่คิดเมื่อยอยู่บ่เมื่อยในใจอยู่บ่
เมื่อยแหละ
โอ
เมื่อย้หากินนี่เมื่อย
โดยโดยโดย
บางมื้อก็ไปหากินมาแล้วก็นอน
โดยโดยโดย
<coughs> เถี่ยก็ไปกินข้าวแรงเลยเมื่อยนอน
โดย เอ้ยหนึ่งข่าวเรียบร้อยเรียบเรียบร้อยเออ โอ้โดยโดยเฮ้ยมานั่งทางนี้มานั่งทางนี้มา มานั่งใกล้ๆแม่ทางนี้เนาะ โดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็เป็นจังไดแบบ ไปโลกก้านี่คือเขาเจ้าให้อ่าวันเท่าไหร่แม่
ไปลูกกาก็เป็นมัดมัดละพัน
มันละพัน
แม่นเขาได้ร้อยมัดก็ได้แสนหนึ่งเขาได้ห้าสิบมัด้ก็ได้ห้าสิบพัน
โอ โดยแล้วพวกนี้เด้อจ้ะลกได้จักมัดดิฮะได้อยู่บ่
ได้อยู่ห้าสิบหก
ได้อยู่
อืม
สิบได้อยู่
สิบสิบเนาะ
แม่น
กะว่าแล้วก็หลายคนไปเนาะแม่นบ่
แม่นหลายคนไปก็ได้อยู่
โดย
บางมือได้ขยันบันบเดดก็ได้เข้ามือละซอบผู้แรกกันไปก็ได้
โอ้ โดยโดยโดย ก็พอดีว่าคือสิแหละเนาะเฮาก็อ่าบ่จิตเนาะก็คือลูกนี่แหละเนาะบ่ได้มาอ่าแต่โลนแล้วเนาะ
แม่น
พอมาก็คือว่าได้พี่น้อง
แม่ก็ยังบ่จือเลยแหละ
บ่จื้อบ่ <laughs> มา สุดก่อนเพิ่นแหละคือก่อนหมู่ก่อนคู่ได้แหละครับบ่แสน มากับบ่แสนเพิ่นแล้วก็ยังบ่ทันเห็นน้องเพิ่นเนาะนี่ก็บ่ฮู้เนาะว่าเป็นลูกของแม่
แม่แม่ แม่น
โอ
ลูกขอ้งแม่เพิ่นตอนจะมาตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดงานอยู่พุ่นอยู่หลักสิบเอ็ดนี่
โอ้
เพิ่นว่าขึ้นมาซักยาแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาเลยบัดนี้โทรไปก็มีแต่คนเต็มโทรไปก็มีแต่คนเต็มเลยบ่ได้ไปเลยบัดนี้ก็
เออโดยๆเป็นจังได๋ยังสิไปอีกอยู่บ่ หึ
ไป
ยังสิไปอีกอยู่
ไปทำงานเด้
เอาไปทำงาน
อืมเดือนใดบัดนี้ไป
จังว่ารอเงินนี่แหละ
อ๋อ โดยโดย รอเงินแบบใด
รอเงินทางไปเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดบัตรประจำตัวเด้บัตรประชาชน
บัตรประชาชน
เพิ่นสิไปเฮ็ดอยู่เวียงเด้
โอ้น้องพ่อพี่น้องก็เป็นจังได๋น้องฮะคือครอบครัวของน้องนี่น้องคิดว่าเป็นจังไดลำบากบ่ <laughs> ลำบากบ่
อืม
โอ้โดยโดย เดี๋ยวสิเฮ็ดได้ไดบัดนี้ <laughs> มีความคิดว่านี่ได้แบบอ่าอยากให้ทางแม่อ่าได้ อยากให้บ่
หา หาเฮ็ดงาน
หาเฮ็ดงานบ่
โดย
ก็เฮ็ดงานอ่าตั้งแต่จักปีน้องล่ะ
เพิ่นหากับ
หาก็ไป
บ่
แต่เกิดมาหากับไปเทื่อเดียวนั่นแหละไปเฮ็ดงานก็ได้เพิ่นหาก็ให้ญ่เด้
โอ
หาก็ไปเฮ็ดนั่นนี่แหละในสวรรค์นี่แหละ
โอ
มันก็สิ้ไปใหม่อีกบัดนี้ ติดต่อนำคนอยู่ เพิ่นผู้สิ ช่วยไปเฮ็ดงานก็ รอท่าเพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นว่า สิติดต่อมานำบ่าวแสนสิฝากเงินมานำบ่าวแสนเพิ่นว่าแต่ว่ายัง้สมออยู่นะ
โอ
พ่อใหญ่อิหยังแหละพ่อใหญ่ ศรีพันดอนบ่ศรีพันดอนบ่
โอ้
อุดร
อุดรบ่
โอ้โดยโดย
อยู่ต่างประเทศเพิ่นไปว่าคนลาวเพิ่นอยู่เวียงจันทน์น่ะนะ
โอ้โดยโดย
เพิ่นละว่าอยากให้ ไปอยู่พุ่นไปเฮ็ดงานอยู่พุ่น
ได้เป็นจังไดบัดนี้อยากไปอยู่บ่
แล้วเพิ่นอยากให้เฮ็ดอันนั้นอยากให้เฮ็ด บัตรประชาชนนะ
โอ้
มีครบสุด
ได้เป็นจังไดแม่ยังปล่อยให้ลูกไปอยู่บ่
กับแม่ก็สิไปคือกันไปส่งเพิ่นน่ะนะก็อยากให้ไปหั้นแหละอยากให้ได้เฮือนได้ซ่านอยู่นี่
โอ้มีเงินมีคำบ่
แม่
บ่มีเฮือนอยู่นี่ติ
อยากได้เฮือนอยู่แหล้วแม่ก็ได้อยากให้ลูกไปเฮ็ด
อืม
งานฉันอยากให้ไปเฮ็ดทุกคนนั่นแหละ
งานหยังงานหยัง
ไปอันนั้นเฮ็ด งานอีหยังโรงงานนั่น อีหยังล่ะเพิ่นว่าโรงงานน้ำดื่มน้ำดีมหมู่นั่นแหละ
โอ
ก็ไปเฮ็ดงานหยังก็เฮ็ดนะคะแนนเพิ่นให้มีงานให้เฮ็ดนะ
้ โดยๆคืออยู่ต่างประเทศพุ่นเลยบ่ ต่างประเทศบ่
เพิ่นอยู่เพิ่นน่ะอยู่ต่างประเทศพุ่นเพิ่นน่ะเพิ่น้แบบว่าเพิ่นติดต่อมา
โอ โดยโดยโดย
เพิ่นว่าสิหางานให้เฮ็ดอยู่เวียง
โอ้งานอยู่เวียงจันทน์นี่โอ
แม่น้
ยเนาะพ่อพี่น้อง
ต่างประเทศน่ะบ่ได้ไป
แม่นคิดว่าสิแบบไปอยู่ประเทศพุ่นได้เนาะพ่อพี่น้องต่างประเทศพุ่น่เนาะบ่จิตก็ยังคิดอยู่พี่น้องเอ้ย
บ เพิ่นนั้นมีเขาคิดอยู่พุ่นเพิ่นสิฝากเงินมาให้เฮ็ดอันอันนั้นเพิ่นว่านะ
โอ้ โอ้โดยโดย
เฮ็ด บัตรประจำบัตรประชาชน
ก็เลยอ่าน้องก็ โดยดำเนินได้บ่ดำเนินการเฮ็ดบัตรเลยบ่ อ๋อ
อยากเฮ็ดนั่นแหละ
<coughs> โดยเอาจังใดก็สู้ๆเนาะ
หมู่เพิ่นพุ่นแหละลูก แม่น อยากไปเบิดซุคนนั่นแหละลูกผู้ใหญ่นะเขาเจ้าก็อยากไปเบิดลูกค่ะ
ช่วยกัน
คันอยู่ก็สิปล่อยให้แต่แม่อยู่กับหลานน้อยนี่แหละ
ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันหาเนาะ
แม่น
อืมเนาะพี่น้อง
ลูกเพิ่นสิไปเบิดดำนาแล้วเพิ่นสิไปเบิดไปเฮ็ดงานนะ ติดต่อหางานอยู่ อยากให้อยากไปเต็มที่เลยแหละชุมใหญ่นะเขาก็บ่อยากอยู่
โดยโดย โดยโดย โดยและ
รำคาญรำคาญหาเงินซื้อข้าวกินนี่แหละเขาเจ้าก็ได้
เออ <laughs>
ก็แม่นมีงานเฮ็ดงานทำก็คือสิไคแน่อยู่
โอ
ซื้อข้าว้ก็ได้
ยังหลายบ่เขาเดี๋ยวนี้
ยังบ่หลายเลยข้าวกับแม่ไปซื้อมื้อวานนี่ก็ สิบโลยี่สิบโลนี่แหละ
โอ
ก็บ่กุ้มโดนได้หลายคนเด้
้ สิบโลสโลนี่จักมื้อ
แต่แต่สามมื้อ
สามมื้อบ่
แม่น
โอ้โลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
โลหนึ่งเจ็ดพัน้
โอ โดยโดยเนาะ
คันข้าวงามๆก็โลแปดพันเก้าพันเพิ่นเลยเพิ่นขายนะ แม่ก็เอาข้าวบ่งามแบบนี้แล้วมากินนะโลหนึ่งเจ็ดพันซำนี้นะ
อืม
คันงามอีหลีนี่ก็โลหนึ่งเก้าพันเพิ่นขายนะ
โดยโดยนะพ่อพี่น้อง
คันหมุนๆคือข้าวปลายนี่ก็โลหนึ่งห้าพันเพิ่นขายนะ
โอ้
มีอยู่อันถูกๆก็ มันหีนหลาย
โดยโดยโดย
มันเม็ดน้อยนะหีนหลาย
โดย เป็นจังได๋ซะน้องมาอยู่เฮือนนี่ แบบในห้องบ่นอนยากแต่บ่ นอนยากบ่
โดย
<laughs> อากาศร้อนช่วงสิร้อนแท้แม่นบ่
ฮ้อนนั่นแหละ
ร้อน
โอ้
เอากระดาษมาวี่เอาอิหยังมาวี่แหล้วนอนกลางคืน
พัดลมไฟฟ้าก็ยังบ่ทันมีบ่
บ่มีไฟฟ้าก็
บ่มี
ไฟฟ้าก็บ่มีเนาะ
บ่มีน้ำใช้ก็ยังบ่มีนะพุ่น
โอ้เอาน้ำใช่จ้ะ
หดกับพูนก็เอาน้ำอยู่สางพุ่นแหละพุ่น
พู้นไปตักอยู่อยู่สาง
โอ
ไกลๆหาบมา
้
แม่คิดงออยู่สิปลูกคันปลูกนี่ก็คิดงอน้ำน้ำอยู่เดี๋ยวนี้นะ
โดย โอ้
บ่จังปลูกบ่ได้หลายนะหาบน้ำมาเทื่อละน้อย ให้หลานให้ลูกหาบมาหดมะเขือมะพริกนะ
โดยนะพ่อพี่น้องก็
ปลูกมะพริกมะฮุ่งมันนี่แหละแม่ก็สิปลูกมะถั่วมะแตงค่ะว่าอยากน้ำน้ำ
โดย ก็คือฮู้สิแหละเนาะพ่อพี่น้องเริ่มต้นเนาะก็บ่มีอ่าน้ำในบ่มีพื้นไฟพี่น้องเอ้ยการใช้ชีวิตหรือว่าในครอบครัวก็อ่าอยากลำบากแน่แหละเนาะแต่ก็จังใดก็คือว่าแหละสู้ๆเนาะ
ลำบาก แม่น โดย
แม่นสู้ต่อไป วันนี้ก็มานำเบาแสนเพิ่นนั่นแหละเป็นจังไดทางเบาแสนเพิ่นเอาหยังแหน่มาให้มื้อนี้
<laughs> บาเซียนปากกามีขนมมีนมแล้วก็มีอันเงินแหน่สี่แสน
โดย โดยโดย สี่แสนบ่
แม่น
โอ้กับ
แล้วก็
กับ
บาวต้าแน่เพิ่นก็บาวต้าก็ขนม
โอ้
แล้วก็เงินแสนหนึ่งเพิ่นให้แม่นี่ก็ได้
โอ้โดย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 
ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
เอาจังไดก็คือว่าเนาะสู้ต่อไปเด้อซะเด้ออ่าทั้งลูกก็อ่าคือว่าเนี่ยเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิช่วยแบบใดได้แน่เนาะก็มีแต่ว่าช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับผู้ใหญ่เพิ่นแบบนี้แหละเนาะ
โดย โดย
มาเฮือนมาซานที่ก็อ่าผาไม้ผาเฮือนก็จะเป็นแบบนี้บ่เอา อ่าไม้พะบ้านเนาะเอาไม้พะบ้าน
ไม้ไผ่บ้านไม้สังไผ่ได้ขอเพิ่นใหม่ก็ได้
แม่ โอ้โดยโดยโดย
ขอเพิ่นมาเฮ็ดนะก็เฮ็ดหลายปีแล้วนะก็เอาเอาใบตองมานั่นได้สานแล้วก็เอาใบตองมามาแปะใส่
โดย
บัดนี้มันหลายปีได้สามปีแล้วมันก็ มันยังกินปวกกินนั่นน่ะ
โดยคือผู้ใหญ่
ปวกกิน
แม่อ่าผู้ใหญ่อยู่เฮือนนี่มีจักคนผู้ใหญ่ลูกลูกผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ก็ อยู่หกเจ็ดคนผู้ได้ผู้ใหญ่
อยู่เฮือนอยู่นี่เลย
แม่น ถ้าไปเลยไปสวรรค์เลยสอง
โอ้ บ่ที่ว่ายังอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ยังอยู่เดี๋ยวนี้ก็ สี่คน
สาม สามสี่คนบ่
สี่คนหาทั้งแม่และ
สี่คน
อ๋อ
ผู้ใหญ่ก็ได้
บ่มีงานเฮ็ดบ่ <laughs> โดย
หางานยาก
ยากเนาะบ้านเฮาก็
แม่
โดย <laughs> มีการมีงานก็บอกเด้อติบ่จิกก็คือกันเนาะเดี๋ยวนี้ก็ได้ <laughs> หายากยากเนาะพ่อพี่น้องเนาะเรื่องการงานนี่ก็ได้ก็บ่ติเพิ่นติโตพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น งานหยังก็บ่ติเฮ็ดได้เบิด
แม่นแม่นแม่น
งานก่อสอก่อสร้างเพิ่นก็เฮ็ดได้เบิดชุมลูกนะรับได้
แม่น
คะแนนได้เงินนะ
โอ้
เพิ่นไปเฮ็ดเบิด แต่แม่อยู่คุมื้อนี่ก็มีผู้มาว่าโอ้ยไปทางป่าให้แน่แม่ก็ไปชวนลูกไปเฮ็ดน้ำเพิ่นพอได้ซื้อข้าวนะ
อืม
ลูกก็ไปน้ำเบิดแซวๆไปทางป่าให้แน่ก็ไป
โดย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  โดยโดยอ่าซะโอเคได้อซะเด้อเดี๋ยวลูกก็คือสิได้ขอตัวเมื่อเนาะบัดนี้ก็ได้เนาะ อ่าเดี๋ยวก่อนสิเมื่อก็เดี๋ยวสิเอาอ่าเงินเนาะพอได้ซื้ออ่าหมักพริกปิ้งนัวคือเว้าเนี่ยเนาะ
เจ้า เจ้า
ก็เป็นเงินของอ่าพี่ผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นก็อยู่ประเทศไต้หวันพุ่นแหละ
เจ้า
อ่าเพิ่นก็ฝากเงินมาอ่าช่วยเหลืออ่าเบื้องต้นเนาะก็เป็นเงินจำนวน
เจ้าเจ้า
ห้าสิบพันพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิให้แม่เก็บไว้ไว้ใช้พ่อในเพิ่นนี่เด้อเนาะ
เจ้า ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้มีอายุมั่นยืนให้สุขภาพเข้มแข็ง
โดยโดยโดย
ให้อยู่ดีมีแห้ง
สา ธุเนาะ โดยโดยอาสาโอเคเด้อสะเด้อเนาะอ่าลูกก็บ่จักความเว้าแล้วก็บ่จักความว่าแล้วบัดนี้ก็ได้เนาะมีแต่ว่ามาอ่าพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมมายามมาเบิ่งเฮือนเบิ่งชานเนาะตะกี้แต่ก่อนก็บ่แม่นในนี่เนาะเฮือนนี่เนาะ
เจ้า แม่ แม่น
เซแล้วเนาะ
มันล่มเลยเด้
แม่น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 
ตัวเก่ามันล่มเลยก็แปลงใหม่
โดยโดยอ่ะก่อนสิเมื่อก็เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องขออนุญาตเบิ่งเฮือนได้บ่
เบิ่ง
โดยโดย
ได้เบิ่งโลก
โดยเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิประมาณนี้แหละเฮือนชานด้านเป็นของเพิ่นก็นอนอยู่นี่อยู่เฮือนหลังนี้จักคนก็แม่
หกคน
หกคนบ่หกคนพี่น้องเอ้ยนอนพากันนอนอยู่นี่เนาะ ก็เพิ่นก็ว่าเป็นจังไดน้องน่ะฮะอ่าอยากได้อีบ่เฮือนน่ะ
อยากได้
อยากได้บ่โอ้เนาะพ่อพี่น้อง
โดย
ก็คือว่าเนาะไผก็อยากได้คือกันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือสิแนวนี้เนาะอ่านอนปินหัวปินหางใส่กันแน่นี่เนาะอืม
แม่น ปีนหัวปีนตีนใส่กันแล้ว
อ๋อบอกเลยเป็นหัวเป็นหางเนาะบ่จิตก็กราบขอโทษขออภัยเด้อแม่เด้อเนาะเอ้ย
เจ้าบ่เป็นหยัง
<laughs> มันมันเป็นคำเว้าของบ้านเฮาหั่นนะ
แม่นบ่เป็นหยังดอก
โดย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  อ่า เฮ้ยอยู่ทางไหนอีกเฮือน
ทั้งนั้นทั้งนั้นก็มีกระปอกกระแปกน้ำมันนั้น
โอ้อันนี้ก็แม่นบ่นี่นะ
ผู้นั้นก็นอนอยู่อันนั้นก็นอนคนห้นึ่งอยู่หันก็ได้
โอ โดยโดยอ่ะเดี๋ยวสิ
แม่ก็นอน
โดยโดยโดย เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเฮือนของเพิ่นพี่น้องคือว่าหลายหลังคาเฮือนแท้เนาะเออโดยอ่ะสบายดีอีกเทื่อเด้อโอ้ยเนาะ เฮ็ดหยังอะนะ
<laughs> คนกินดินดิน้
โอ ยโดยโดยโดย
บ่มีเบี้ย
นอนนี่จะคนก็
อยู่อยู่หันบ่
โน่อยู่นี่
สามคน
อยู่นี่สามคนพี่น้อง โอ้ยเนาะเพิ่นก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย อ่า อยู่นำกันมีแต่แม่กับลูกเนาะอ่าพ่อก็ อ่าบ่ได้อยู่นำพี่น้องเอ้ย คือสีแนวนี้เลยเนาะบอนอยู่บนเช้าเพิ่นพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเฮือนดังที่สองพี่น้องอันนี้เฮือนดังที่หนึ่งเนาะ เวลาฝนตกนี่บ่นั่นบ่นี่บ่ สงสิเปียกเบิดแท้บ่
เปียกหั้นแหล้วมันสะเด้
บ่
คันว่าบ่ล่มก็พออยู่ได้
โอ้โดโด คำบ่ร่มก็พออยู่ได้เนาะ โดโดโด โด ก็คือทั้งน้องเป็นอ่าลูกของเพิ่นคนที่เท่าไหร่เนาะ
ผู้ที่หก
ผู้ที่หกชื่อว่าอานาชื่อว่าจังได
กี่น้อย
กี่น้อยบ่อายุจักปีได้นี่
โดย ชาวปี
ชาวปีบ่โอ
โดย้
เป็นจังไดเนี่ยบ่ได้เฮ็ดงานหยังที่เดี๋ยวนี้ดิ
เดี๋ยวนี้บ่มีงานเลยเดี๋ยวนี้
โอ้
แต่ก่อนก็เฮ็ดงานอยู่สวรรค์พุ่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่มีงานเด้
โอ้เฮ็ดงานหยังอยู่สวรรค์นี่
ไปเป็นรปภ
โอ้เดือนละเท่าไหร่
ล้านสอง
โอ้
ว่าสิหายบักเหล่
โดยโดยโดยเอาจังไดก็คือว่าเนาะสู้ต่อไปเนาะ
โดย
แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องอยู่เฮือนดังนั่นก็ จะคนนอนอยู่
อยู่หันเพิ่นผู้นั่นอยู่ทางเฮือนผู้ผู้เดียวเพิ่น
โอ้ไปเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอีกก่อนเนาะ ก็มีอยู่สามหลังคาเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าเพิ่นอ่าแยกกันอยู่พี่น้องเอ้ย แบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อเนาะขออนุญาตเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อยู่กันในนี่เนาะนี่ก็จะคนน้องด่านเหรออ่านอนอยู่นี่ฮะนอนอยู่นี่คนเดียวบ่ โอ้ เดี๋ยวน้องอ่าเป็นจังได อ่าเป็นลูกเพิ่นบ่ดีจังได
รอร้าน
หลาน โอ้เป็นจังไดน้องด่านเราเปล่าถามเนี่ยลำบากบ่ครอบครัวนี่
ลำบาก
ลำบากหลายบ่ กินข้าวน่ะกินข้าวอิ่มอยู่บ่
บ่
บ่อิ่ม โอ้เอาข้าวมาแต่ทางไหน
เอาเขามา บ่บางเทื่อก็ไปขอเอานำเขา
บางเทื่อไปขอไปเอาเขาบ่
บางเทื่อ บางเทื่อก็ขุดจิหล่อหาขาย
คุดจิ โอ้คือจิเราหาขาย น้องดาไปได้ฮะไปหาขายอาคุดน้ำเพิ่นอยู่บ่
บ่อยู่เรือน
โอ้ อยู่เฮือนบ่
โดย
เป็นจังได๋สงสารแม่ตู้อยู่บ่
สงสาร
โอ้อยากให้แม่ตู้สบายอยู่บ่
อยากให้สบาย
โอ้โดยโดยจังไดก็คือว่าเด้อน้องหลาเด้อใหญ่มากก็อย่าขี้ดื้อแล้วก็ตั้งใจเฮ็ดเวียกคืองานช่วยแม่เฒ่าเด้อ
โดย
โดยโดยโดย น้องพ่อพี่น้องก็คือสิอ่าในนี่แหละเบิ่งแล้วว่าพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเฮือนเอ้าอยู่ไสผักกระตูอันนี้บ่ผักกระตูนะ
บ่
อยู่ทางไหนเนาะ โดยน้องพ่อพี่น้องก็คืออ่าสีนี่นี่แหละเพิ่นพากันนอนอยู่พี่น้องบ่จิตก็อ่า พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งแบบนี้เนาะ สุดยอดหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ความจนนี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะถึกไผไผกะโอ้ยเป็นตาย้านพี่น้องเอ้ยความจนนี่ก็ได้เนาะนี่กันแล้วก็บ่มีไผอ่าอยากพบอยากพ้อพี่น้อง เด้อเด้อเด้ออ่ะโอเคเนาะพ่อพี่น้องอันเดียวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปอ่าสบายดีแม่เพิ่นก่อนเมื่อเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เด้อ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  โดยก็โอเคเด้อแม่เด้อเนาะอ่าจังใดจังใดลูกก็คือสิได้ขอตัวเมื่อเด้อจังใดก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของแม่สู้ต่อไปเนาะแม่เนาะ
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
พุ่นแหละมีโอกาสเนาะ เดี๋ยวลูกก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามเนาะ
เจ้า
แม่นแม่นมีแต่ว่าหาอวยพรให้ลูกให้เต้าหาเงินหาคำอ่า <laughs> ให้ได้เนาะแม่นแม่นแม่นโอเคแม่สบายดีเด้อเนาะเด้อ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 อ่าน้องเด้อสบายดีเด้อเนาะสบายดีสบายดีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โดยเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องบ่จิกก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาทักทายสบายดีกับครอบครัวของเพิ่นพี่น้องยอมรับว่าครอบครัวของเพิ่นนี่หลายหลายเนาะพ่อพี่น้องอ่าสมาชิกเพื่อนของเพิ่นนั่นนะเนาะ อ่ายิ่งครอบครัวเป็นแนวนี้พี่น้อง ผัด คนผัดแห้งหลายเนาะเขานำซ้ำปลาผัดยิ่งบ่มีอยู่มีกินเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนซันด้านแป้นของเพิ่นก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละเนาะ เวลาฝนตกมาพี่น้อง หามห้องบ่เปียกแน่นอนพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ว่าเฮ็ดจังใดได้เนาะ ก็ว่าสิหาเงินหาคำ ซื้อสังกะสีมาใส่ไม้พี่น้องก็บ่มีเงินมีคำ คือแบบนั้นแหละเนาะพี่น้องสองสามหลังคาเฮือนพุ่นเนาะเพิ่นแยกย้ายกันไปนอนอยู่พี่น้องเอ้ยก็เนื่องจากว่าคำที่อยู่เฮือนเดียวกันบ่กุ้มพี่น้องเอ้ยบ่แล้วก็บ่มีบนอยู่บนเซาพี่น้องเอ้ยหลายเนาะ คนหลายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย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 ก็คือสีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมื่อเพิ่นได้มีโอกาสอ่า เดี๋ยวบ่จิตก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมมายาม กับครอบครัวของเพิ่นอีกรอบตอนนี้ก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเพิ่นสู้ต่อไปพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องไทยนี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ